ดิน แต่ก่อนเคยเป็นดินเฮ็ดจังใดบอกเมียหู แฟนคอยดูอย่าสั่งน้อง บทนิทานไปตามเรื่อง วาสนาบ่รู้เรื่องจนป่านนี้ได้ใหญ่มา เอ้ยได้นอน นี่ ขอบคุณค่ะ แสงตะเวนคำข่อยสายลมว่อยคือหนาวี นางอยากมีครูสอนคือดำดอกดันเขา เมื่อก่อนนางได้บอกกับพี่พรชัยคือหัวใจสิหลุดเฮ็ดจังไดข้าวนี่ ขอบคุณค่ะ ป่านี้
จ้า
โอ้ มึงได้ยินเดียวว่าล่ะ
ได้ยินอยู่
โอ้มึงอยู่ไสอ่ะมึงอยู่ไส
จ้า อยู่ข้างหลังเจ้านี่แม่
เต้ ป่านี้
จ้า
จ้าก็เป็นจังไดเลยเนี่ย
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ขึ้นฮอดผู้บ่าวแล้ว
ผู้บ่าวทางไหนเอ่ยวะ
ถามน้ำทางมาเลยเพราะมาเห็นเรื่องน้ำใจอายแห่งไหววัน เพิ่นคงเคยมีการคฤหาสน์ใหญ่กว่าว่ามีแพ้ดอกพอเฮา บ้านนี่บ่บ้านของคำพ้อย ลองเอิ่นเหมือนกันนะคำพ้อย
เนี่ย
คำพ้อย
ว้าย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  มาก็ได้มอดสักว่าอยู่แต่ละ หรือไปสู้เก็บของห่างห้างลักของ เงี้ยหลังนี่เงี้ยเศรษฐี
เอา
ตาแตกก็มืดติฮะ
ด่ามันไปเลยเดี๋ยว
คำพ้อยบอกว่าคำพ้อยอยู่บ้านหลังคาสีแดง
มาเลยล้มเสียกันเล่น
เดี๋ยวป่านนี้ไปเบิ่งเด้อเอ่ยวะ
ลองเอิ่นเหมือนจะเทียกันนะ
ไปไปไป
โอ้ย
ป่านนี้
จ้า
มีคนอยู่บ้าน
มี
บอกเพิ่นออกมาหาไอ้ในเปลี่ยนป่านนี้
เอ่ยวะ
ฟัง
ผู้บ่าวมาหา
ผู้บ่าวว่ามันก็เบาเสียงไงเด้อ
ไอ้ เอาของไงเนี่ย ไอ้พวนเจ้ยเนี่ย
พูด ฮะ ไอ้พ่อใจหัว โอ้ยพ่อใจหนีไปดิแม่
พี่พรชัยเอง
โอ้ยยินแต่เสียงไปเห็นหน้าว่าแม่นไผมาเอิ้นใส่เลี้ยตามองไกลๆไอ้พ่อใจหนี
ไม่อยากเสีย
ฟ้าที่หอดเขาจะมาหาเขาหอดเนี่ยแล้วตีจะคอ
ว่าแม่นจังสันเทวาสนาพี่มาหาคำพ่อยเทวาสนาคำพ่อยอยู่บ้านบ่วาสนา
แม่งหยังอ่ะ โอ้ยกูยืนเขาบอกหมาจะไปทำหมาอีกครับพ่อย
เอา
ข้าพ่อยมาอยู่เฮียนดอกผู้บ่าวมาหาล่องเฮียนมันโอ้ผู้บ่าวมาหามันล่องเฮียนไปแต่เศร้าๆพุ่นชี้มันใส่แปดหน้าแปดหลังแปดซ้ายแปดขวา
โอ้ย
อย่ามันของก่อนแต่งอยู่เลย
แม่นเหรอจ้ะ
คำพ่อยจะเป็นจังสันอยู่บ่วาสนา
เอออยู่
ถ้าคำพ่อยมาอยู่อีหลีนะพี่กลับบ้านก็ได้วาสนา
ชิวฟ้าวกลับไปใส่น้องมาหอดเฮียนป่านนี่
วาสนา
นอนนวัดนาจะขึ้นสะก่อนโอ๊ยกินเขานวัดนาจะค่ำสะก่อน
เอา ให้กินข้าวก่อน
จ้าเออค่ะ
แม่นเหรอจ้ะกินข้าวกินน้ำก่อน
พี่พรใส่มาถึงขนาดนี้เลยสิฟ้าวกลับจังไหนเนาะ
จ้า เอา
เจ้าเจ้าพี่โอเคโอเค
ป่านนี้ไปเอิญคำว่าไงก็ได้
ไปเอิญคำพ่อยมาให้จางสันพี่พ่อใช่ทาง
จ้า
นั่งถ่ายนี่เด้อ
ถ้าคำพ่อยอยู่นี่เด้อ
โอเคอยู่โอเค
เอาโอเคโอเค
โอเคเย็ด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 
เย็ดเย็ด
ป่านนี้จะมึงเข้าไปในบ้านไปบอกอีแม่กับลุงถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงอาบริเสีย
ใส่น้องคำพ่อย
อาบริเสีย
ขอเสียงคำพ่อยดังๆนะเร็ว โอ้ยคำพลอยมาหลายแท่นอบัดนี้เนาะ
ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงเอาไปสิเอาไปสิเอาจะไปเอา มึงบอกอีเมียกับลูกออกมาเลยนะว่าเจ้ามีแผนมันบ่นี่กูสิเอามันเป็นผัว โอเค โอ๊ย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 ตายแล้วโอ๊ยเป็น
วาสนา วาสนาเป็นอย่างวาสนา
เป็นวิ่งวิ่งจังซี่
วิวาสนาดัง
โอ๊ยพี่พรชัยอย่ามาอยู่ไกลวาสนาหลาย
เป็นอย่างเราวาสนา
ย่ำอยู่ไกลพี่พรชัยหัวใจวาสนามันละเต้นเป็นจังหวะ
มันเต้นจังไดบุ
มันเต้นว่ามาสีกาเม
อ้าว
มามามาสีกาเม มาสีกาเม มามามาสีกาเม
วาสนา
จ้า
วาสนาเสียจังสี่บ่ได้เด้วาสนา
โอ๊ยโอ๊ยพี่พรชัย
วาสนา
วิ่งอีกแล้วเจ้าของ
ใจเย็นก่อนวาสนานั่งอยู่หม่องนี้ก่อนวาสนา
พี่พรชัยพี่พรชัยรู้บ่ว่าวาสนาน่ะหักเจ้าแห้งแห้ง
หักจังได
โอ้หักแห้งแห้งหักตั้งแต่แรกเห็น เป็นหายใจบ่นี่โอ๊ย
วาสนา
วินต้องวินโอ๊ยหายใจไม่โอ๊ยปวดขาปวดขากับปวดพี่พรชัยโอ๊ยต้องหายใจบ่อิ่มโอ๊ย
วิน ปวดขา ปวดขาพร้อม
ขอช่วยในวาสนาเร็วเร็วเร็ว
วาสนา
เร็วเร็วเร็วโอ๊ย
คนสิบ่เห็นบ่วาสนา
อ๋อพี่พรชัยนั่นแหละอ๋อ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเย็ดแน่นอนวันนี้ได้เย็ดแน่นอน
เอา
พี่พรชัยวาสนาอดบ่ไหวแล้ว
ทนบ่ไหว
พี่พรชัยมักหลายเป็นบอกอีกคำพ้อย
มา
ก่อนสิคำพ้อยเอาวาสนาสักก่อน
วาสนา
วาสนาเยอะ
เดี๋ยว
พี่พรชัย คุณลุง
คำพลอยใจดีนะคำพลอย
พี่พรชัย
คำพลอยจ๋า
มึงหยุดเดี๋ยวนี้
พี่พรชัยเป็นอหย่างก็พี่
โอ้ยกล้าแท้
คุณลุง
กล้าพ่อแหงกูถือ
ค่อยๆบอกค่อยจากกันก่อนกันเลยค่ะคุณลุง
คอยเมาจังไหน แม่งหันบักเนี่ย มันข่มขืนวาสนาหลานสาวของกูเนี่ย
ฉัน
ว่าแม่นะคำพลอย
พี่น้องเห็น
คำพลอยกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคำพลอย
พี่พรชัย
ผิด
พี่พรชัย เป็นอย่างที่ทั้งสี่พี่
โอ้
พี่พรชัย เสียแหงที่ทำพ่อยหักพี่ ใส่คือว่าสิมาหาคำพ่อย เป็นหยังก็เลยไปหาพี่วาสนา
คำพลอย
เรื่องของเขา ให้มันจบลงแค่นี้
อย่านะคำพลอย คำพลอย คำพลอยมาฟังพี่เลยบอกคำพลอย
คำพ่อยบอกฟัง ถ้าพี่เป็นลูกผู้ชายพี่จะต้องรับผิดชอบสิ่งที่พี่เฮ็ดกับพี่วาสนา
รับผิดชอบ ได้เลยคำพลอย ถ้าคำพลอยเนี่ยอยากให้พี่รับผิดชอบ พี่ ก็สิแต่งงานกับวาสนาก็ได้คำพลอย
เฮ้ยอย่าปากใจหลานของลุง มึงเนี่ยมันเป็นลูกเต้าเล่าก่อนผู้ใดเนี่ยฮะมึงยังจริงไม่รับผิดชอบหลานสาวอันรวยล้นของกูฮะ
ผมชื่อว่าพรชัย เป็นลูกพ่อเศรษฐีเกรียงไกรครับ
ลูกเศรษฐีเกรียงไกร
ลุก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 พี่น้องข้างพี่น้อง
รวยบ่รวยบ่ ว้ายเลยหันโอ้ยเดี๋ยวเสร็จก่อนลุงตีหลุยแล้วกันโอ้ย นี่หลานจ้าหลานจ๋า ขันทั้งสั้นแล้วก็มันนี่ เฝ้า มาสู่มาขอมาแต่งหลานสาวลุงเดี๋ยวนี้ไป
ถ้าจังสัน
นะ
ผมขอตกกลับบ้านก็ได้ครับลุง
ไปเป้าไป
คำพลอย
โอ้ยจะพูด วาสนาจะรอดนะเจ้าผัวจ๋า ผัวจ๋าจะบอกเอ๊ะ มา
น้องแห้งหลาย
เห็นบ่ มึงเห็นบ่ไอ้คำพร
ขนาดว่า
มึงเห็นบ่มึงเห็นบ่มึงเห็นบ่ ผู้ชายมาข่มขืนโกหอนเฮียง กูกับมึงมันคนละกันเข้าใจไหม
โอ้ยละเย็ดน้องแห้งหลายอีละ มาเอาเงินไปซื้อโอ้โห โอ้กูหนักนม
พี่วาสนา
เย็ดน้องแห้งหลายละ
มึงเห็นบ่ เขาหักกูเขาไม่ได้หักมึง กูกับมึงมันคนละสั่นมันคนละระดับอีลูกเนี่ย
เย็ดน้องแห้งหลายละมันเห็นบ่สบาย
กูเฮ็ดน้องไม่ได้แม่นบ่ กูเฮ็ด
พอ
น้องไม่ได้แม่นบ่กูเฮ็ด
เป็นคือคำโบราณเบา เมื่อวานว่าหักเขา เมื่อตอนนี้โตเจ้าเปลี่ยน เวลาผ่านบ่พอเดือน คำสัญญาที่ถึงถ้าลมเจ้าไหลบ่ทัน
ผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้เหรอเว้ยข้ามไปว่ามีมันก็เอาว่ากันนะ
มาแล้วพี่ ปากหักนางว่านั้นบัดยามแต่งเป็นทางเขา ต่อของเฮา บ่มีสิทธิ์แค่คิดมากกับอาสัน
มันคนละสั้นกันเลย
ยังมีคำว่าพอใด ตัวพี่ชาย มาเป็น คู่
เขาล่อซ่อนมึงกัน
ใจ หัวใจนางหดหู เที่ยวมาตัวอี น้อง ให้ลงหอ แล้วโอยคืน โลกพี่เอ๋
วาสนาตอนนี้ไปเดือนนี้เอาพ่อใช้เข้าสอนบอดคำพ่อยนางหากเป็นคนถูก
ย
ต้องน้ำตา